โฟน โฟนครับ โฟน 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 คิดถึงป๊าเปล่า คิดถึง คิดถึงป๊าเปล่า โฟน โฟน
โฟนป๊าป๊าดิป๊าป๊า
สุดยอด โฟนคิดถึงเปล่า โฟนคิดถึงป๊าป๊าเปล่า พูดคำว่าคิดถึงดิ คิดถึง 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 พูดออกมาเลยอ้าปากด้วย ไม่ใช่พูดในคอ เอาใหม่ คิดถึง คิดถึง โฟนดูมะ โฟนดูมะ คิดถึง คิดถึง เรียกป๊าป๊าดิ
คิดถึง
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า เอาเร็วๆ ป๊าป๊า
ป๊าป๊าดิป๊าป๊า
โฟน
นางตั้งอกตั้งใจเล่นมากนาง
โฟน โฟน ป๊าป๊า โฟน เอาช้างอยู่ไหนอะ ช้างอะ ช้างอยู่ไหนอะ ช้างหายไปแล้วมั้ง ไหนดูช้างดิเร็ว
เอา เอาเร็วสำรวจช้างก่อน เร็วสำรวจช้างก่อน สำรวจช้างยัง
ช้างอยู่ไหน
คนไหนโฟนยกมือขึ้น คนไหนโฟนยกมือขึ้น อ้าว ในห้องนี้ไม่มีโฟนเหรอ ขำ
โฟน โฟน เขาหัวเราะเพราะว่าเขาต่อรถได้ โฟน คิดถึง คิด คิดถึง ไง โอ้ เก่งเก่ง โฟน โฟน คิดถึง คิดถึง โฟน โฟน คิดถึง คิดถึง โฟนเรียกป๊าป๊าดิ โฟนเรียกป๊าป๊าดิ
ป๊าป๊า
โฟน โฟนเรียกป๊าป๊าดิ คิดถึง คิดถึง เร็ว ดู เรียงเรียงกัน นี่คันหนึ่งหงายท้องแล้วอ่ะ อืมหงายท้องแล้ว
อ่ะพี่กินเพื่อเลี้ยงอึบอึบ อึบ
คิดถึง
อึบ
คิดถึงก่อนเร็ว คิดถึง ป๊าป๊า
เออ
โฟเร็ว
ป๊าป๊าดิป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊ายังป๊าป๊า คิดถึงป๊ายกมือขึ้น